สวัสดีครับ Welcome to uh, Android Show นะครับ
Never to return again.
ตอนนี้นี่ก็คือ
But you just try and work out
พักเที่ยงอยู่ที่ ที่ทำงานนะครับ
Yeah, keep thinking.
บังเอิญมีรายการด่วนที่ต้องการอยากจะอัปโหลดนะครับ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเห็น Popcoin Popcoin นะครับ ไม่ใช่ป๊อปคอร์น ไม่ใช่ขนมที่ไปกินในโรงหนังนะครับ Popcoin เป็นเหรียญโทเค็นมาใหม่จาก Rs นะครับ ซึ่งซึ่ง Rs ก็เป็น reputable company นะครับ ก็ทำทำงานสื่อมีเพลง มีอะไรมาตั้งนานนะครับ <coughs> ผมก็เคยร่วมงานด้วย เคยทำทอล์กโชว์ป๋าเทพกับทางบริษัท แต่ว่ามีมีบริษัท middleman ตรงกลางที่ที่ทำการโกงไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้สมัยก่อนตอนที่ออกพานะครับ ขายหุ้น Rs ผมตั้งใจซื้อไว้ สาม ล้านนะครับหุ้นละ ห้า บาทเอง ก็เอาแค่เท่าไหร่ หกเจ็ดแสนหุ้นนะครับ แต่ก็ก็มีการมีการหักคอกันนะครับ ที่ภาษานักลงทุนเขาใช้คำว่าวาฬหรือ whale นะครับ หรือปลาวาฬ ดูท่าทางแล้วเนี่ย Popcoin น่าจะออกมาอีหลอบเดียวกันนะครับ ประเทศไทยเดี๋ยวเอาสรุปก่อนเลยเครื่องเริ่มต้นเลยเนี่ยภายใน สอง นาทีแรกนะ มีอยู่สอง สองประเด็น สอง สองกลุ่มที่จะทำคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยได้นะครับ ก็คือ Bitkub นะครับ Bitkub เนี่ยเป็นผู้ที่จะมีความเป็นไปได้ ได้ข่าวว่าเขาจะไปเทรดผ่าน Bitkub นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็คือมี Happy Coin นะครับ แลกทองได้แต่กิจกรรมมันไม่ผ่านนะครับ Ecosystem มันไม่ผ่าน แต่มีแต่ Ecosystem มันก็ไม่ได้นะครับ ของ Bit Bit เอ่อของ Happy Coin เนี่ยเขาจะมี Blockchain มี Miner นะครับ ที่มา mine mine ไอไอตัวเหรียญ Happy Coin นะครับ ในขณะที่ใน White Paper นี่ผมไม่เห็นนะถ้าถ้าใครบอกว่าใน White Paper มีข้อมูลพวกนี้ช่วยบอกผมด้วย คือเขาเน้นแต่ Ecosystem พอเน้นแต่ Ecosystem เนี่ย ถ้าภาษาชาวบ้านหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันคือ Ponzi Scheme ก็คือคุณแจก คุณพาคนมาร่วม ได้รับแจก บอกเพื่อนหนึ่งคน เพื่อนหนึ่งคนบอกเพื่อนสองคน เพื่อนสองคนบอกเพื่อนสี่คน สี่คนบอกแปดบวกสิบหกบอกสามสองบอกหกสิบสี่ร้อยยี่สิบแปดสองร้อยห้าสิบหกแป๊บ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 ไปเนี่ย <coughs> ก็จะกระจายข่าวไปได้เยอะ แต่มูลค่าของเหรียญมันจะต้องมี circulation เท่าไหร่ supply เท่าไหร่ เหรียญถูกขุดมาจากไหน เพราะว่ามันต้องมีคริปโตด้วย มันต้องมี cryptography ด้วย คือคือผมอยู่ใน space นี้มานี่ตั้งแต่ Bitcoin ออกมาใหม่ๆ ไม่งั้นก็แย่เหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อไปโดนเหมือนผมผมมีไอเดียที่อยากจะให้เมืองไทยมี Blockchain แห่งชาติ คือมึงต้องมี Blockchain ก่อน <laughs> ไม่ใช่จู่ๆมึงมามี coin แต่ทำงานร่วมกันได้ สมมุติสมมุติว่า Bitkub มี Blockchain อ่า RS มี Ecosystem โอเค แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันยังต้องมี miner นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะไปแจกเหรียญฟรีจากการซื้ออย่างเดียวไม่ได้อ่าซื้อ service ไม่งั้นคุณไม่ใช่โทเค็นหรือ coin ไม่งั้นคือคือคือคุณคุณคือสแตมป์เซเว่นแล้วก็เอาเอาสแตมป์ของเซเว่นไปแลกของ นั่น นั่นไม่ใช่โทเค็นนะครับ นั่นคือ voucher นะครับ voucher system เพราะว่า <coughs> มันทำปลอมกันได้นะครับ <coughs> คริปโตนี่คือทำปลอมกันไม่ได้นะ ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> เป็น ledger นะครับ Blockchain คือ ledger เป็นการจดเอาไว้ มันจะต้องมีการตรวจสอบได้ว่าเหรียญนี้ถ้าหากว่าถูกส่งแจกจ่ายไปให้ใครแล้ว เดิมมีเท่าไหร่ ถูกลดไปเท่าไหร่ ไปงอกอยู่กับอีกคนหนึ่งบัญชีของอีกคนหนึ่งเท่าไหร่นะครับ นี่คือ ledger นะครับ ต้องเข้าใจ Blockchain คือคือผมคิดว่าบริษัทไอไอไอคริปโตเนี่ย มันก็คงเข้าใจ Blockchain แหละ แต่เขาเหมือนเขาไม่ได้อธิบาย เพราะเขาก็คงคิดแล้วว่าอธิบายแล้วคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ คราวนี้เขาจะอาศัยอ่า ecosystem มาตั้งราคาอย่างเดียวเนี่ย มันจะกลายเป็น Ponzi scheme ทันที เพราะว่าเพราะว่าพวกมากลากไปนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย RS จะผลิตเหรียญขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้กำหนดเองนะเหมือนกำหนดสต็อกว่าจะเอาเข้าตลาดตลาดหลักทรัพย์แล้วจะมีจะมีกี่หุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ดูแล้วมันจะเหมือนแค่หนึ่งใน Smart Contract เท่านั้นเองนะครับ คุณไม่ใช่คุณคุณไปจอยสิคุณไปจอย Blockchain กับใครเขาแล้วคุณก็ตีราคาคุณแลกเลย เหมือนอย่าง Happy Coin เขาเอาไปเข้าตลาดที่เกาหลี แล้วก็ให้แลกมาว่าอ่า Happy Coin อ่าเท่านี้มีมูลค่าเท่านี้ Bitcoin หรือมีมูลค่าเท่านี้เท่านั้นซาโตชิอย่างเงี้ยอ่าก็ประกาศมา RS ลงทุน หนึ่ง ล้าน Bitcoin นะครับ ก็เท่ากับ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ เป็น back อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ทองแล้ว เราไม่ได้ใช้ทอง back นะครับเหมือน Happy Coin เหมือนเขาจะพยายามใช้ทองร้านทองก็เจ็บตัวไปดิใช่ไหมสุดท้ายร้านทองได้ได้ Happy Coin มาถือไว้ แล้วก็เสียทองออกไป แล้วมูลค่าถ้าซื้อทองด้วย Happy Coin เนี่ย มันเสือกแพงกว่า เอาเงินบาทไปซื้อ สมมุติว่าทองบาทละ สามหมื่น สองหมื่นแปด สองหมื่น ตอนปี ปีนั้นทองเพิ่งหมื่นกว่าบาทเอง ทองหมื่นหก แต่ถ้าเอา Happy Coin ไปซื้อต้องมีมูลค่า สองหมื่นสี่ ซึ่งมันเยอะขึ้นมาอีกตั้ง แปดพัน บาท หรือว่า อย่ากี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่า Happy Coin มูลค่าต่ำกว่าเงินจริงๆ ที่จะไปซื้อได้ใช่ไหม แต่ว่าคุณจะมาเทียบกับ มูลค่าโฆษณานะ มูลค่าโฆษณาคุณตั้งได้นี่ ใช่ไหม ว่ามูลค่าโฆษณาแบบนี้จะเท่าไหร่ ตั้งตามจำนวนทีมงานก็ได้ มีคนงานร้อยคน ต้องใช้ สิบ วัน ก็ต้องใช้คนงานพันคูณ วันละ สามร้อย บาท ก็เป็น สามแสน บาท อย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่เห็น <laughs> มัน มันไปตรวจสอบไม่ได้ มันอาจจะไปตรวจสอบได้ว่า โทเค็น มัน record ไปว่าโทเค็นคนนี้ได้ไปแล้ว มันไปอยู่ที่ใคร คนอยากจะดู คลิปโฆษณานั้นๆ หรือ participate ในกิจกรรมนั้นๆ แล้วได้ coin ไปฟรีๆ อย่างเงี้ย อย่างนี้คนก็ ก็ต้องบอกให้เขาชัดเจนว่า อ่ะ งั้นคุณไปเอา เอา coin ฟรีได้จากวิธีนี้ วิธีนี้ วิธีนี้ แล้วดูสิว่า circulation มันเหลือเท่าไหร่ แล้วคุณก็มาตีราคากันอย่างเงี้ย มันถึงจะชัดเจนว่ามูลค่ามันไม่ได้ลวง ลวงโลก หรือว่ามีคนเซตได้นะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญนะครับ คุณต้องมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่อง econom- economic นะครับ แล้วก็การเงิน finance นะครับ สามอย่างนะครับ ผมมีคลิปต่างๆ หลาย หลายคลิปเลย พูดเรื่องด้วย Bitcoin คืออะไรนะครับ อาจารย์ลอยก็เตือนไว้แล้วว่ามันคือ มันคือการพนันนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มัน มันเบสกันด้วย altcoin ต่างๆ มีคนเอาไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่คราวนี้ทุกคนออก white paper มาว่า coin ของเขานะครับ เหมือนอย่างล่าสุด อ่า อ่า Metaverse นะครับ พอ Facebook เปลี่ยนมาเป็น Metaverse coin ของที่เกี่ยวกับ Metaverse ขึ้นหมด คุณจะไปซื้อดวงดาวบนจักรวาล Metaverse ด้วยเหรียญของ Metaverse ได้ อย่างเงี้ยนะครับ แต่มูลค่าจริงๆแล้วใครมันจะยอมรับนะครับ ใครมันจะชอบนะครับ ใครมันจะได้ประโยชน์ ผู้เก็งกำไรอีกส่วนหนึ่งนะครับ ไปดูในคอร์สของผมได้มีอยู่สามส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือกลุ่ม หรือภาษาใหม่เขาเรียกว่า Ecosystem ก็คือ User คนที่จะมี coin แล้วเอาไปใช้ทำอะไร สอง Investor คนที่จะ bump ราคากล้าเสี่ยงกล้า stake อ่าเหรียญสามอ่า miner นะครับ เพราะมันจะต้องมีระบบเป็นตัวตรวจสอบ ระบบก็คือ Blockchain ระบบก็คือ miner ที่ที่สร้าง Blockchain แล้วก็ก็ทำ transaction พวกนี้ แต่ที่ผมฟังอธิบายมากี่คลิปกี่คลิปของ Popcoin คือมีอย่างเดียว ก็คือ ใช้ อ่าระบบแจกนะครับ แล้วก็อ่าได้รับเหรียญไป แต่แต่ไม่มีไม่มีบอกว่าว่าจำนวนเหรียญมีเท่าไหร่นะครับ circulation เท่าไหร่ <coughs> มูลค่าเหรียญเทียบกับ Bitcoin แล้วจะจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ คือไอ้ตัวนี้มันก็ต้องไปให้มีตลาดรับแลก ขนาด Bitcoin เองแต่ละตลาดอ่ะเขายังไม่เท่ากันเลยนะครับ ตลาดในออสเตรเลีย มีมูลค่าไม่ถึง สี่หมื่น ในขณะที่ที่ ยู เอส อ่า สี่หมื่น ไปแล้ว หรือต่ำกว่า สี่หมื่น ไปแล้วนะครับออสเตรเลียยังยังไม่ under forty thousand ยู เอส นะครับอ่าแล้วก็มีหลาย ๆ แอปที่หากินกับตรงนี้นะครับอ่าคุณไปโหลดแอปมาเลย ซื้อถูกขายแพงจากตลาดหนึ่งไปขายซื้อถูกจากตลาดหนึ่งไปขายแพงอีกตลาดหนึ่งนะครับ มันทำได้สิ เพราะว่ามันไม่มี regulate นะครับ มันไม่มีธนาคารเป็น regulator นะครับ แล้วเจ้ามือนะครับ ผู้ที่ถือ Bitcoin มากกว่านะครับ จะเรียกปลาวาฬก็ได้ ก็จะเป็นผู้ได้ benefit ไปนะครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งผมตอบไปบอกว่าไปไปจับมือกับ Bitkub ก็น่าจะดีกว่าจับกว่าไอไอไอ Binance นะครับของจีนนะครับ แต่ว่าควรจะเป็นบริษัท international นะครับ คือคือเอ่อ Bitkub เขาคงจะรู้ว่า Bitcoin เนี่ย ซื้อถูกขายแพงตลาดไหนนะครับ แค่แค่แค่ leverage ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นบริษัทที่ที่ที่ float อยู่ได้แล้วนะครับ โอเค ตามนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ ผู้ลงทุนนะครับ อ่าน white paper ดีๆเป็น white paper มันข้อมูลไม่พออ่านดีๆ ผมก็ไม่รู้นะครับ คุณต้องไปอ่าน white paper ของของ coin ตัวอื่นๆนะครับ ที่เขาเป็น white paper จริงๆเนี่ยอย่างของ Bitcoin ของ Satoshi เพราะ Satoshi ก็สรุปแล้วว่าไม่ใช่เขาคนเดียวนะครับ มันเป็นกลุ่มคนที่ผมเห็น white paper ของ Popcoin เนี่ย มันเหมือน brochure มากกว่านะครับ มันเป็นมันเป็นเหมือนโฆษณานะครับ โฆษณาเหรียญนะครับ white paper ไม่ใช่โฆษณาเหรียญ white paper คือระบบเหรียญนะครับ ว่าระบบจะจะถูกทำให้เกิด trust ได้ยังไง Blockchain คือการสร้าง trust นะครับ สร้างความน่าเชื่อถือ พอมันมีความน่าเชื่อถือ มันจะเอาตลาดอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องเอาความน่าเชื่อถือเป็นหลัก เพราะถ้ามันไม่น่าเชื่อถือ มันล้มตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดแล้วนะครับนะครับ มันต้องมี Blockchain เพื่อที่จะผดุงความน่าเชื่อถือตรวจสอบได้นะครับ แอปต้องตรวจสอบได้นะครับ เข้าไปกดว่า Blockchain นี้ อ่า เป็นมี transaction ของใครของใครของใครอยู่ในนี้ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะพูดอธิบายแล้วมันจะยิ่งงงกันเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้น Bitcoin เขาพูดเลยมันมันมันไม่ใช่ asset นะครับ มันคือ information นะครับ Blockchain มันคือ information นะครับ ผมอาจจะไม่มองเป็นการพนันเลยทีเดียว คือคือคือถ้ามองในเรื่อง invest <coughs> แบบอาจารย์รอยเนี่ย เหมือนคุณเข้าไปในบ่อน gambling เขาจะมีโต๊ะอ่ารูเล็ตเขาจะมีโต๊ะอ่าโป๊กเกอร์ เขาจะมีโต๊ะไฮโลอะไรก็แล้วแต่ เหมือนกันคุณเข้าไปในตลาดของคริปโต คุณจะไปซื้อ coin Ethereum คุณจะเอา Ethereum เปลี่ยนเป็น Bitcoin คุณจะเอาเปลี่ยนไปเป็น Ripple นะครับ แล้วแต่ตลาดราคามันขึ้นมาลง แต่คุณรู้เปล่าว่าอะไรมัน drive ไอไอไอ coin พวกนี้นะครับอ่า coin ใหม่ๆ altcoin หลาย ๆ ตัวก็มี white paper แค่แค่แอปพลิเคชันใหม่ ๆ เหมือนอย่าง เหมือนอย่างอ่าเป็นแค่เบราว์เซอร์ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่ Google เองเขาก็มี Chrome เขาก็มีเบราว์เซอร์ตัวใหม่ ๆ ออกมา ในขณะที่เบราว์เซอร์บางตัวออกมาเป็น coin เลยว่าเบราว์เซอร์ของเขาสามารถ track โฆษณาได้ สามารถทำให้คุณมีโทเค็นมีมีมีสแตมป์อย่างเงี้ยถ้าดูโฆษณาเยอะผ่านเบราว์เซอร์ตัวนี้เขาจะส่ง coin มาให้คุณนะครับก็นี่คือกรรมวิธีการแจก coin ของไอ้เบราว์เซอร์ตัวนี้ผมผมจำชื่อ coin ตัวนี้ไม่ได้นะครับ รู้สึกจะ Riven Riven หรือเปล่า R I R A V นะครับ สรุปนะครับ เป็นไอเดียที่ดียินดีด้วยอยากจะให้อยากจะให้ อาร์ เอส สำเร็จนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอ่ามันก็แก้ปัญหาการโฆษณาของสปอนเซอร์ระดับหนึ่ง ผมเคยผมเคยเป็นคนที่ซื้อซื้อสปอนเซอร์จาก อาร์ เอส แล้วก็ได้ไม่คุ้มทุนนะครับ ขาดทุนไปหลายล้านบาทนะครับ แต่ก็คริปโตคนละเรื่องกันครับ มันต้องมี trust ต้องมี blockchain นะครับ เพื่อทำให้เกิด trust ต้องมี miner เพื่อที่จะทำให้เกิดเกิดการแจกจ่ายนะครับ เก็บนะครับ มีแอปอ่ะ มีแอปแล้วแล้วแอปแอปเป็นแค่อีอีเมลเหรอ <laughs> เป็นคริปโตหรือเปล่านะครับอ่าโอเค ถ้ามีใครมีความเห็นแตกต่างก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ มันจะได้มันจะได้เกิดขึ้นมาจริงๆจังๆ แล้วก็ไม่ล้มไปเหมือนกับเหมือนกับ Happy Coin นะครับ คือมันมันปั่นหุ้นได้อยู่พักเดียว สักพัก Investor ที่ไหนเขาก็หนีหมด ถ้าหากว่าราคามันมันมันร่วง ถูกปะ Investor เขาเข้ามาด้วยมาด้วยมาด้วยการเก็งกำไร พอกำไรไม่มีเขาก็ไปนะครับ ส่วนคนที่ใช้งานอยู่เนี่ย มันจะใช้จนชิน นะครับ นะครับเซเว่นเขาขนาดไหนเขายัง เขายังไม่กล้ามีโทเค็นเลยอ่ะ True Money นี่โอเค ใกล้เคียงประเทศออสเตรเลียเนี่ย ประเทศไทยขนาดไหนเชียวโอ้โหเป็นยังยังเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อยู่แต่ว่ามีมีคริปโตเป็นของตัวเองเหรอมันเป็นไปไม่ได้ ออสเตรเลียไม่มีนะครับ ไม่มี cryptography เป็นของตัวเอง นะครับ มีการ apply มีการ backing Bitcoin มีกลุ่ม user ที่จะมาใช้ เพราะทุกคนเขาเขามีความรู้นี่ เขารู้ว่า เอ้ย จู่ๆ ไม่ใช่ใครก็ได้จะมาเปิด coin ขึ้นมานะครับวิทนีย์สเปียร์เป็นดาราดังก็มี coin ได้นะครับ หลายๆเจ้านะครับ สุดท้ายแล้วก็ เซเลบบางคนก็ coin ของตัวเองอยู่ได้เพราะเขาดัง ดังมากนะครับแล้วก็เอา coin ตัวนี้ไปซื้อคอนเสิร์ตของเขาอย่างเงี้ยนะครับเมืองไทยอีกคนหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ที่พูดไปว่า นอกจาก Bitkub ที่จะทำได้นะครับ สมปอง coin อ่าทิศสมปองนี่เล่นเลยนะครับ เพราะว่า power สำหรับคนหนึ่งคนที่จะมี follow สองสาม ล้าน นะครับ ต้นทุนมันต่ำและมันมี follow เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดซะแกว่าเป็นการทำบุญ การทำบุญกับแกไม่ต้องแล้วแกก็ exchange เลย อ่าแล้วเดี๋ยวพอเริ่มมีคน exchange แล้วก็เดี๋ยวจะมี exchange เข้ามาจับ Bitkub ก็ต้องมาจับแน่นอน นะครับ แล้วมาวัดกันว่า ecosystem กับ trust system อันไหนมันจะแข็งแรงกว่ากันนะครับ มันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ trust system มันต้องมาเหนือกว่า ecosystem แต่ไม่ใช่ว่า ไม่มี ecosystem ไม่ได้นะ ต้องมี ecosystem ต้องแข็งแรง trust system ต้องแข็งแรง trust system เนี่ยมันเป็นระบบ มันสร้างให้แข็งแรงกันขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เอาแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวคนยิ่งฟังจะยิ่งไม่เข้าใจ ถ้าใครมีเงินอยู่อยากเสี่ยงลงทุนก็โอเคนะครับ แต่เป็นเป็นผมผมไม่เอา นะครับ เพราะว่า มันก็จะกำไรเฉพาะ ช่วงที่ Ponzi แรก ๆ เท่านั้นเองนะครับ ไปศึกษาดูว่า Ponzi scheme คืออะไรนะครับ มีหนัง Polka นะครับไอ้ Black Black Jack Black เป็นเป็น เป็นพระเอก นะครับแล้วก็เรื่อง Ponzi scheme ก็หลอกหา investor เข้ามาเรื่อยๆหลอกหา investor เข้ามาเรื่อยๆนั่นคือ Ponzi scheme นะ investor ยังเชื่ออยู่ยังเชื่อถืออยู่ ยังเชื่อถือ Rs อยู่ ยังเชื่อถือ Bitkub อยู่ก็โอเคนะครับแต่ถ้าความเชื่อถือหมดเมื่อไหร่ นะครับ อ่า Ecosystem ก็จะหายไปด้วย นะครับ แล้วอย่างอื่นก็จะหายไปด้วยนะครับ เสียชื่อบริษัทหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วมันต้องมีระบบ ที่ตรวจสอบได้ตัว trust เป็นเท่านั้นเป็นตัวรองรับ ไม่งั้น Bitcoin มันอยู่ไม่ได้ถ้ามันไม่มี Blockchain นะครับ เอาไว้แค่นี้เลย ขอบพระคุณครับ